สวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า SHELFWATCHER นะครับผมก็ได้นั่งหาเกม มาโหลดเล่นนะครับผมก็มาเจอเกมนี้เข้าในเว็บ itch.io นะก็คือเรื่องราวเนี่ยก็คือเรารับบทเป็นคนเฝ้าบ้านนะครับผมโดยเจ้าของบ้านเนี่ยก็แค่บอกว่าให้เราทำตามกฎของเอลฟ์ซะถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎแล้วก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะแล้วก็เขาบอกว่าเขากำลังจับตาดูเราอยู่นะครับผม มาครับอยู่หน้าเกมแล้วนะ Rules to Break นะครับผมโอเค ไปเริ่มเลยดีกว่า อุ๊ยเสียงอะไรอะ นาฬิกาปลุกครับ โอเค ตื่นนะ เฮ้ยอะก็แค่มาแจ้งเตือนอะเกี่ยวกับบ้านหลังเนี้ยนะก็ มาเจอฉันตอน 2 ทุ่มแล้วกันนะก็กฎอะวางอยู่บนโต๊ะนะพยายามทำตามกฎด้วยล่ะ เออ ฉันไม่อยากจะเฝ้าบ้านเลยคืนนี้คือเขาให้เฝ้า8 8น่าจะหมายถึง 2 ทุ่มครับ โอเค แล้ว ไอ้เจ้าของบ้านหมายถึงอะไรที่บอกเกี่ยวกับกฎต่างๆอะ บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ฉันแค่อยากจะให้คืนนี้มันผ่านไปฉันอยากได้เงินเพิ่มน่ะ โอเค โอเคครับมาแล้ว Objective นะครับก็คือ ไป อุ่น snack ก่อนที่จะ ออกไปเหรออุ่น snack นะครับอย่างนี้เราอยู่ในบ้าน ผมเป็นเหมือนคอนโดนะครับ เนี่ยคอนโดรอบๆนะโอเคข้างนอกหิมะตกด้วย กดอะไรเปิดประตูกด E เปิดประตูนะครับแล้วตรงนี้กดอะไรได้ไหม กด E กดอะไรไม่ได้นะ กด E เพื่อปิดประตูโอเค กด E ค้างด้วยนะกด E ครับเปิดประตู อันนี้มีฮีตเตอร์แล้วก็มีชักโครกนะ กดอะไรไม่ได้นะครับผม ประตูเปิดไว้ก่อน นี่เหรอ snack นะครับ โอเคหยิบมาแล้วก็ไปอุ่นนะครับ โอเค อุ่น อุ่นเสร็จแล้วไงต่อ อ้าว อุ่นเสร็จแล้ว อุ๊ยเสร็จแล้วอ๋อโอเคครับต้องรอมันติ๊งก่อนมันคือไมโครเวฟนี่เอง แล้วไปไหนต่อ อุ่นเสร็จปุ๊บ อุ่นเสร็จปุ๊บ อ้าวกินอ๋อกดคลิกซ้ายเพื่อกินครับเมื่อกี้ แล้ว ฉันคิดว่าฉันน่าจะต้องไปแล้วล่ะ มันก็สายมาแล้วแล้วก็ ไอ้บ้านหลังนั้นน่ะก็อยู่ห่างไกลไปชั่วโมงหนึ่ง อ๋อโอเคครับเราต้องออกไปบ้านหลังนั้นนะโอเค กด E ค้างเพื่อออกไปครับ อันนี้เหมือน tutorial ว่าสอนว่ากดปุ่มอะไรนะเพราะว่าเกมไม่ได้บอกเรานะครับว่าต้องกดปุ่มอะไร โอ้โฮมืดมากโอเค ถึงแล้วเหรอ ขอบใจสำหรับการมาส่งนะ นั่งแท็กซี่มานะครับนี่อ้าวไปแล้ว คือ โอเค ให้คืนนี้มันผ่านๆไปเถอะ ฉันอยากกลับบ้านแล้วเนี่ย นี่มี snowman นะครับ Mistletoe นะ โอเค เปิดประตูครับผม ปิดประตูก่อนแล้วกันนะ หรือผมเปิดไว้ได้ เปิดไว้ได้เปล่าล่ะ เปิดไว้ได้ โอเค ตู้เสื้อผ้าเปิดไม่ได้นะครับ มีของขวัญคริสต์มาสเต็มเลย แล้วก็ตามหากฎนะครับ กฎของบ้านหลังนี้เหรอ นี่เองอยู่บนโต๊ะนะครับ ทำไมบ้านหลังนี้มันคุ้น นี่คือใครครับเนี่ย นี่คือกฎของบ้านหลังนี้นะ ก็คือกฎสำหรับเอลฟ์นะครับผม ต้องพูดเสมอว่า Good night Elf ก่อนที่จะออกจากห้อง แล้วก็อย่าแตะต้องเอลฟ์เด็ดขาด แล้วก็อย่าออกจากบ้านหลังเที่ยงคืน Good night Elf เหรอ นี่มันกฎอะไรกันเนี่ย โอเค ห้ามแตะต้องตัวเอลฟ์ด้วยนะครับ โอเค ฉันช่างหัวมันดีกว่า แล้วก็ก่อนอื่นฉันลองสำรวจบ้านดูก่อนในระหว่างที่ฉันพอมีเวลา โอเคครับ ก็คือให้สำรวจบ้านนะ สำรวจห้องต่างๆนะครับ Good night Elf Good night Elf เหรอ อุ๊ย เราตกมาที่ไหนเนี่ย เป็นบันไดนะ สวิตช์ไฟเปิดไม่ได้ครับ มันจะมีอะไรมาล่าเราไหมเนี่ย หลังบ้านเปิดไม่ได้นะ โอเค Good night Elf ดูไม่มีอะไรนะตรงนี้ นี่ทำไมบันไดถึงเป็นเลือดครับเนี่ย นี่ห้องอะไรเอ่ย ห้องเก็บของนะครับ แขวนถุงเท้าคือตกแต่งบ้านเป็นแบบคริสต์มาสเลยนะ เขาว่าขึ้นไปชั้นบนดีกว่าครับ โห ทางแบบคับแคบ นี่ห้อง มีรีโมททีวีนะ มีกุญแจ เฮ้ย อันนี้มีอะไรเนี่ย กระดาษอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราคิดถึงนายมากๆ โอเค นี่มันเริ่มน่าขนลุกแล้ว เฮนรี่ เราคิดถึงนาย เฮนรี่ โอเคครับ Good night Elf นี่ ผมพูดแล้วนะ ในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า วันนี้อะไรอ่ะ Merry Christmas เมื่อไหร่คุณถึงจะกลับมาล่ะเฮนรี่ นี่มันเหงามากเลยนะ โดยที่ไม่มีนายเนี่ย มันไม่มีใครให้จับตาดูเลยตอนที่นายไม่อยู่ ใครคือเฮนรี่เนี่ย Good night Elf โอเค Good night Elf ครับ แล้วห้องเนี้ย ห้องนี้ก็เปิดได้ ดูห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ ห้องนี้ดูไม่มีอะไรนะครับ อ้าว ตอนนี้เที่ยงคืน 25แล้วนะครับ ก็คือเลยเที่ยงคืนมาแล้วน่ะสิ ก็คือห้ามออกจากบ้านหรือเปล่า โอเค ห้ามออกจากบ้านนะ แล้วผมต้องทำยังไงเอ่ย ห้องนี้แอบ เหมือนห้องให้แอบเลยอะครับ แอบได้เปล่าวะ ต้องมีตัวอะไรมาไล่เราแน่เลย โอเค ปิดประตูก่อนแล้วกันนะ อันนี้เปิดไม่ได้ครับ อ่านกฎอีกข้อเนี่ย ผมว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อุ๊ย อะไรอะ นี่ เจ้าของบ้านไม่เคยบอกนี่ว่าเขามีลูกด้วย แล้วทำไมหน้าของเขาถึงต้องโดนขีดออกไปด้วยอะ ฉันหิวล่ะ ฉันว่าฉันลงไปข้างล่างหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินข้างล่างนะครับ โอเค เปิดมาเนี่ย ค่อนข้างน่าหวาดกลัวนิดนึงนะครับ อุ๊ย ฉันว่าฉันไม่ได้เอาเอลฟ์มาตั้งไว้ตรงนี้นี่ หรือฉันเอามางั้นเหรอ ฉันว่าฉันควรนำเอลฟ์ตัวนี้กลับคืนไป เอ้า เขาบอกอยู่ว่าห้ามเอากลับไป อุ๊ย นี่ผมสามารถเลี่ยงได้นะครับเนี่ย บอกห้าม touch the elf นะครับ แล้วก็ห้ามออกจากบ้านหลังเที่ยงคืนเหรอ ฉันยังไม่ควรกลับอะนะ เอ้า มันมีทางอื่นไหมเนี่ย ขออ่านกฎอีกทีนะ โอเค ก็คือต้องพูด Good Night Elf เสมอก่อนที่จะออกจากห้องไหนก็ตามนะ ก็คือผมพูดแต่ว่าตัวละครในเกมไม่ได้พูดนะครับ แล้วก็อย่าจับเอลฟ์ อย่าจับเอลฟ์ โอเค โอเคครับ อ้าว เกมบั๊ก เอ้า เกม อ้าว ไม่บั๊ก โอเค โอเคได้ เอลฟ์ จับมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นี่มันแปลกมาก ช่างมันเถอะ แต่ว่าฉันหาขนมมากินดีกว่า หยิบขนมนะครับ หยิบขนม เอลฟ์ยังอยู่ที่เดิมนะ แล้วกิน โอเค กินแล้ว แล้วไงต่อ นี่มันก็ดึกแล้ว ฉันว่าฉันนอนพักหน่อยดีกว่า เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าฉันสามารถเข้าไปนอนในห้องที่ไกลที่สุดจากบันไดได้นะ โอเค ห้องนอนที่ไกลที่สุดจากบันไดนะครับ อย่าตามมานะ ห้องนอนที่ไกลที่สุดก็คือมี 1 2 ห้องไหนไกลสุดวะเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่าที่ไกลสุดที่มีมิสโทโอเคครับ ห้องนี้ปิดประตูก่อนดีกว่า นี่นอนซะหน่อยนะ ยังมีอะไรมานะครับ อย่านะ ทำไมมันหลุดวะเนี่ย Go to bed โอเค นอนละนอน อุ๊ย มีเสียงเคาะประตูครับ อะไรอะ นั่นมันเสียงอะไรอะ มันอาจจะเป็นเสียงหิมะก็ได้ เดี๋ยวนะ ฉันลืมเก็บกฎไปเลยอะ นี่ฉันไม่ควรแตะต้องเอลฟ์หรือเปล่า แล้ว ฉันต้องบอกฝันดีกับเอลฟ์หรือเปล่าเนี่ย เออ ฉันคิดว่าฉัน อาจจะทำไปอะนะ อ้าว เดินไปบอก Good Night กับเอลฟ์งั้นเหรอ อุ๊ย อะไรอะ อ้าว เมื่อกี้หน้ามันหันนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน25นี่เรานอนไปเวลาไม่เปลี่ยนเลย ข้างนอกมีอะไรอะ ข้างนอกไม่มีอะไรนะครับ ทำไมเราเดินทะลุอันนี้มาได้วะเนี่ย ผมว่าเปิดประตูมาจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ อุ๊ย เดี๋ยวนะ นี่เอลฟ์หายไปไหนแล้ว เออ เจ้านี่ นี่เป็นเพราะว่า ฉันไม่ทำตามกฎหรือเปล่า ยังไงฉันลองหาดูอีกรอบดีกว่า ไปเช็คกฎอีกรอบ เช็คกฎอีกรอบ กฎสำหรับเอลฟ์ ไปนอน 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 เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย นี่ฉันไม่ได้เปลี่ยนกฎพวกนี้นะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว โอ้โห ผมว่านี่แหละ จังหวะนี้แหละ หนี เดี๋ยว ฉันลืมกุญแจไว้ที่บนเตียง เอา ลืมกุญแจไว้บนเตียงงั้นเหรอ มีใครอยู่ไหมอะ มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้โห แย่แล้วว่ะ บนเตียงงั้นเหรอ อะไรอะ อุ๊ย มันอะไรกัน ทำไม มันถึงมาอยู่ที่นี่ ยังไงฉันก็ต้องไปหยิบกุญแจพวกนั้นมา You broke the rule นายแหกกฎ ฉันกำลังจับตาดูนายอยู่ หยิบกุญแจแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ออกยังไงวะเนี่ย ออกจริงเปล่า ออกจริงเปล่าอะ ออกก็ออก เฮ้ย อะไรวะ ออกกันนะ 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 เฮ้ย เฮ้ย กระดาษ อุ๊ย โอ้โห อะไรอะ กระดาษ ขออ่านก่อน ขออ่านก่อน ฉัน ทำลายกฎพวกนี้ เพราะงั้น ที่เนี่ยไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว เขากำลังกระซิบอย่างแผ่วเบา เขาจะออกไปจากไปในคืนนี้ เขาหลบซ่อนในความมืด หลีกหนีแสงสว่าง ฉันบอกฝันดีกับเขา แต่ว่าไม่นานนัก จากนั้นฉันก็แตะต้องตัวเอลฟ์ ฉันทำมันผิดไป เพราะงั้นฉันก็เลยอยู่ที่นี่ ฉันไม่สามารถหลบหนีไปได้ พวกเอลฟ์มันจับจ้องฉันอยู่ และเขาก็เหมือนกัน เฮนรี่ เฮนรี่นั่นคือชื่อของเด็กนั่นเหรอ นี่ฉันติดอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เหมือนกับเขา ฉันต้องทำลายตุ๊กตาเอลฟ์นั่นซะ เอ้า ทำลายยังไงอะ ตุ๊กตาเอลฟ์มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ อยู่ที่ไหนอะ นี่ไง ตุ๊กตาเอลฟ์ สิ่งนี้จะต้องโดนกำจัด โอเค เอาไปใส่เตาเผา เตาเผาอยู่นู่น โอ้โห ใส่เตาเผานะครับ นี่เผา เป็นไง เอาละ ตอนนี้ไอเอลฟ์ตัวนั้นก็ได้พักผ่อนแล้ว ถึงเวลาที่เราจะออกไปจากที่นี่ โอเค go home โอ้ยเหี้ย เอา เราโดนจับมาช่วยด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่เหมือนกับคนอื่นๆ อะไรอ่ะ เพราะว่า อุ๊ย เราไม่ยอมทำตามกฎนะ นายไม่ยอมทำตามกฎ เพราะงั้นนายจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป แล้วก็จะถูกจับตาดูตลอดไป เอา ก็คือเหมือนมาเป็นแบบตัวร้ายตัวแทนป่ะ แบบเฮนรี่คือเด็กเด็กในนั้นหรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจนะ หรือว่าเฮนรี่เนี่ยก็คือโดนเอลฟ์จับตัวไปเหมือนกันหรือเปล่า นี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมก็จบแล้วครับสำหรับเกม SHELFWATCHER นะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันใหม่เกมหน้าครับ สวัสดีครับ